มาอยู่ที่ MRT ภาษีเจริญนะคะเราจะนั่งไปกันที่วัดโพ ชัย จะไปลงที่สถานีสนามชัยนะคะ
แล้วมาตรงนี้
สนามชัย Let's go เป็นไปได้ยังไงเนี่ย มากับคุณอัน นั่งเลยไปหนึ่งสถานีได้ยังไง เขาหาว่าฉันชวนเขาคุยทำให้ไม่ได้ฟัง แต่ไม่เป็นไร เราก็แค่เดินมา รอกลับไปสถานีหนึ่งนะคะ เราจะไปลงสนามชัยแล้วเรามาโผล่สามยอดซะงั้น ใช่ไหม ฉันชวนเธอคุยเหรอ
เออ
ถึงแล้วถึงจริงๆแล้วนะคะ สนามชัยเดี๋ยวเราจะไปเจอเพื่อนกัน เย้เจอกันแล้วนะคะ กันเอง อันนี้ก็กันเหมือนกัน นี่ก็กันอันเหมือนกัน เดี๋ยวเรามา ไหว้พระนอนกันก่อนนะคะ จะมีถอดรองเท้าใส่ถุงไว้หิ้วไปได้กันหาย
เดี๋ยวเราไป
ไกอันว่าอะไรนะ
เห็นไหมหนูเห็นไหมวัดเห็นไหมต้นโพวันเนี้ยอายุเป็นร้อยร้อยปีนะ เอ็นเห็นไหมทุกคนมาเอาไม้แดงๆมาค้ำเนี่ยเพื่อเหมือนกับได้ค้ำดวงค้ำดวงชะตาชีวิตที่จะตกก็คือคอยค้ำชูก็จะมีคนค้ำชูอุดหนุนเรา เข้าไปสองคนเลยก็ได้ อธิษฐานจิตนั่งอธิษฐานจิตดีๆเนี่ย
อันนี้คือยักษ์วัดโพนะคะ ของแท้อยู่ตรงนี้
สามที เย่ชื่อเสียงโด่งดัง
มา ตอนนี้เรามาอยู่ที่ศาลหลักเมืองแล้วนะคะ คนเยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้ศาลหลักเมืองข้างในกันค่ะ จากศาลหลักเมืองนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ตอกครุฑกันตรงนู้น อุ้ยซื้ออะไรอ่ะ ทอดมัน มาม่า นี่ คนนี้ชอบกินทอดมันมาก
เหมือนกันคนนี้ก็ชอบเหมือนกันเลยเหมือนกัน เนี่ยเดินไปนี้เดินไปนี้เดินไปต่อคุดเดินไปทางนี้ไปต่อคุด
ตอนนี้เขามีถ่ายหนังอะไรกันน่ะ ดูดิ ตอกครุฑ นี่
แล้วเดินตรงเข้าไปศาลพุทธ
ด้านหน้าเป็นโรงรับจำนำ
หนูตามเข้าไปเลย
นี่เห็นข้างในเป็นมีคนอยู่เต็มเลยนะคะ เป็น ศาลตอกครุฑ เสร็จจากตอกครุฑเราจะไปไหว้พระแม่ธรณีกันนะคะ เดี๋ยวเดินไปทางนู้น แต่ว่าเดี๋ยวขอแวะ ซื้อกาแฟกินก่อนเนาะดีไหมดีไหม
ดีค่ะดี
โอเค ทริปนี้เป็นทริปเดินเดินเดินเราอยู่นี่เห็นตอกสาเกแล้วก็ตรงนี้แล้วเราก็จะเดินข้าม ทางม้าลายกัน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอมือหน่อย
เสียงอะไรนะเนี่ย
บาย
เดี๋ยวเราไหว้นั่งตุ๊กไปวัดบวรดีกว่านะ
โอเค นี่นะคะ นี่เราก็จะเห็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมอยู่ตรงนี้นะคะ คนเยอะมากเลยนะคะ อีกที่หนึ่ง ตรงนี้ไม่เคยมาเลย มองทะลุไปคือเห็นวัดพระแก้ว นี่ทะลุสนามหลวงเป็นวัดพระแก้วเลยอะ รู้สึกถึงความสวยมากด้วยตาเนื้อ
แก้ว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 จากเมืองจีน
คนเยอะมาก ล่าสุดตอนนี้ทุกคนได้น้ำกันคนละแก้วนะคะ น้ำฝรั่ง น้ำอะไรมะ
ชาชัก
แล้วก็ น้ำผึ้งมะนาวนี่
น้ำผึ้งมะนาวค่ะ
ขอถ่ายรูปหน่อย นี่ นี่ เพราะว่ามีของกินด้วยอะแถวสนามหลวง มาโผล่ อันนี้อะไรไม่รู้แต่ว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามวังหลังนะคะ เป็นท่าพระจันทร์ เดี๋ยวขอเดินเล่นที่ท่ามหาราชก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยข้ามไปท่าวังหลังกัน มาถ่ายรูป ดูเสื้อคู่ จบที่ท่ามหาราชได้เสื้อมาคนละตัวเลย
ตัวไหนเลือก
อันนี้ก็ได้ <laughs> สีขาว ก็เดี๋ยวจะนั่งข้ามไปท่าวังหลังกันนะคะ เรือเพิ่งออกไปมาไม่ทัน ก็คนละ4 บาท 3 คน 12 บาท เรือมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือกัน ไปเลยมามา นั่งเรือเดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นกัน ถึงท่าวังหลังแล้วนะคะข้ามมาแป๊บเดียว จะไปหาอะไรกินก่อนหิวยัง
หิวแล้วค่ะเดี๋ยวให้แพมพาไปกิน
เดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน วังหลังในรอบหลายปี แต่ไม่จริงเพิ่งมาเมื่อ
ปลาไก่เราขึ้นไปกินบนเรือ
ปีที่แล้วก็มา แต่ว่ามาระลึกความหลังเด็กศิริราชอะเนาะใช่ไหม
ใช่
ไปเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกัน
แพม
แวะซื้อบ้าบิ่นก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามากินกันเลย หอม แป้งหนุบนุ่มมาก ยังว่ากิน อร่อยอร่อย
<laughs> ชิม
ตอนนี้เข้าซอยมานะคะ ระหว่างทางที่จะไปวัดระฆังก็เลยมาแวะ ยอยักษ์กินผักเข้าซอยมานิดนึงแล้วก็วิวเป็นริมน้ำเลยดูสิ ใช่ และที่สำคัญก็คือ ตอนนี้เที่ยงครึ่งอากาศร้อนเราจะไปนั่งข้างในร้านกัน มามามา หิวแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันมาม่านั่งรอแล้วไป อุ้ยมาเดินไปข้างนอกก็ซื้อกลับมา Slurpee ชาไทยแล้วก็อยากกินพอดีเลยอ่ะ เป็นขนมเบื้องไส้เค็ม น้องท้องก็ก่อน กรอบมาก appetizer มาครบแล้ว เมี่ยงปลากระพงนะทุกคนนี่ออกก่อน
เนี่ยยกไปเลย
พิซซ่ามาแล้ว พิซซ่าเห็ดทรัฟเฟิล อันนี้เป็นสปาเกตตี้ยักษ์อกไก่เพสโต้ใช้มือแล้วกัน ขอเป็นเมี่ยงปลากระพงก่อน เครื่องแน่นมากแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด อุ้ย เอาแล้วนะ เรือ
เนี่ยหนูต้องตักไปเซ็ต
ปลานุ่มมาก มีพริก
เอาเหรอ
มีตะไคร้ มีหอมแดง มีกระเทียม มันเยอะมากเผ็ด งั้นแกก็เขี่ยเครื่องเคียงออก จะไม่กินเครื่องเคียงกินผัก โอ้อร่อย เพสโต้อร่อย เส้นเขียวเขียว
ก็เจาะ
ทีเด็ด พิซซ่าเห็ดทรัฟเฟิลแป้ง
ไม่มีดอกกระจอก
อร่อย แป้งบาง แต่ไม่กรอบ ไม่รู้ว่าร้านต้องการแบบนี้หรือเปล่า
กินนิดเดียว
เห็ดทรัฟเฟิล
เรากินจริงจัง
ทั้งชิ้น เป็นไงบ้าง
อร่อย
ใช่พิซซ่าอร่อย กินเสร็จแล้วนะคะ อิ่มมากเลย อิ่มไหม อิ่มไหม
อิ่มค่ะ
โอเค เราจะไปวัดระฆังกันต่อแล้วนะคะ ตอนนี้ก็บ่ายโมง 35แล้ว ไปกัน เมื่อวานก็มาวัดระฆัง วันนี้ก็มาวัดระฆัง คนเยอะมากเลย เพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยมั้ง แต่เมื่อวานนี้มาวันศุกร์ก็เยอะแต่ไม่เยอะเท่าวันนี้ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านแล้ววันนี้ ครึ่งวันที่อัดแน่นอัดเต็มมาก โอเคค่ะ
ยังไม่จบเดี๋ยวไปเที่ยวต่อ
โอเค มีเที่ยวต่ออีก ก็คือเดี๋ยวกำลังเดินไปที่รถนะคะ เดี๋ยวให้มาร์คมารับแถววัดระฆังนี่แหละดูสิตอนนี้รถเยอะ ดูดิ นี่รถเราต่อแถวเข้าที่จอดรถนะเนี่ย
โอ้ย
มาแล้วนะคะ มาแล้ว โอเค ขึ้นรถแล้ว กลับบ้าน ก่อนกลับนะคะแวะซื้อขนมปังวังหลังก่อน ก็จะเหลือแต่พวกไส้ยอดนิยมแล้วก็เลยสั่งเป็นหมูหยองลูกเกดหมูหยองพริกเผาแล้วก็สลัดแฮมนะคะ กลับบ้าน ระหว่างรถติดนะคะ เราจะมากินขนมปังวังหลังเลยต้องลอง กินอะไรดีอะหมูหยองลูกเกดหรือหมูสลัดแฮมดีอะ
สลัดแฮม
ใช่เขาอยากกินพอดี สลัดแฮมนะคะ ขนมปังวังหลังนะขึ้นชื่อนุ่มมาก อุ้ยแสงสวยอะ อุ้ย ช่ำๆเลย
โอ้ย
<laughs> อันนี้จะเป็น ไส้หมูหยอง ไส้แน่นมาก แล้วขนมปังก็นุ่มมาก
ปัง